หนาวใช่ไหม
อืม อืม หายไหม มันมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบ มันไม่ใช่แบบโลกอะโลกนี้พูดจริงเลยอะคืออยู่ทั้งวันคือรู้เลยอะ มันแบบ คือนอนนอนอยู่ใช่ปะ รู้สึกเหมือนแบบสะกิดอะแล้วก็ตื่นขึ้นมาไม่เห็นมีใครก็นอนก็แบบมันนอนไม่ได้อะเป็นห้องที่แบบ ไม่รู้อะไม่รู้ความรู้สึกที่แบบตื่นมาแล้วแบบโอ้โห โคตรดาวอะ อืม
ง่ายๆก็คือ เราอ่ะ กับคนข้างนอก ไม่ใช่คนข้างนอก เรากับคนที่แบบ ได้แต่มองเราอ่ะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
อืม
แบบ แต่เป็นว่าเป็นเราก็ทรมานเหมือนกันนะ
เป็นใครนะเป็นเรา
เออเราไม่สามารถสื่อสารไม่สามารถพูดอะไรได้เลย
ก็ใช่ไงก็พูดไม่ได้ไง
อย่างแล้วเราก็ไม่สามารถบอกเขาได้ด้วยว่าเราอยากเจอหรือว่า ชอบหรือว่าคิดถึงหรืออะไรบอกอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอว่าเขาอะจะมาหาหรือเปล่า
รูปนี้พูดถึงใครเนี่ย
พูดเฉยๆอยู่อยู่ก็คิดได้ ชีวิตมันเศร้า
พูดถึงแฟนเหรอ
ไม่อุ้ย ถึงที่บ้าน ถึงคุณแม่ เห็นคุณครูสอนร้องเพลงอะ มาเชียร์
ด้วยเหรอ
น่ารักมากเลย มาทั้งบ้านเลย
ใช่เหรอ
อืม ครูสอนเพลงเขาจะมีแบบ มีเป็นคุณครูผู้หญิงคุณครูผู้ชาย แล้วก็
ที่โคราชอะนะมาจากโคราชอะนะ
เออ เออ ครูผู้หญิงครูผู้ชายแล้วก็มีลูกสาวสองคนลูกชายคนหนึ่ง
เราอ่ะไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นใครเลยเพราะแบบ มันจะไม่รู้ว่าคือหันไปทีไรก็เห็นแต่แม่น้ำแล้วก็แบบโอเคมันจะต้องใกล้ๆกัน
อืมเออ เพราะแม่ใส่เสื้อสีขาวไง
ใช่ใช่ใช่
แม่ก็เลยเห็น
แล้วแบบแม่เราอะยืนให้ดูด้วยนะยืนอ๋อโอเคเห็นแล้วว่าแม่อยู่ไหน นั่งอยู่กับพ่อ
มันแบบเพราะวันที่น้ำอ่ะรู้ว่าน้ำติดอ่ะน้ำโทรน้ำก็โทรไปหาเขาใช่ป่ะ แล้วเขาแบบ คือเขาพูดมามีครูหลายคนแต่ว่าคือตั้งแต่เราอ่ะขึ้นมามหาลัยไม่เคยกลับไปหาใครอีกเลย แล้วก็ไม่เคยติดต่อเขาอีกเลย แล้วก็ โทรไปหาสองคนมีสองคนโทรบอกเขาว่า ครูค่ะหนูอ่ะติด AF แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบโหดีใจมากนี่นั่นเนี่ยแค่น้ำโทรมาแม่ก็ดีใจมากๆแล้วนะ